ต้องบอกเลยนะคะว่าไขควงเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์สามัญประจำบ้านนะ
ค่ะ จำเป็นด้วยนะ
ได้ใช้กันบ่อยมาก ซึ่งต้องบอกว่าเอ่อเฟอร์นิเจอร์บางอย่างนะคะคุณอาจจะต้องซ่อมในการใช้ไขควง
ค่ะ
หรืออาจจะต้องประกอบในการใช้ไขควงนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้ต่างๆ ของเล่นโคมไฟนะคะขันนู่นนี่เนี่ยต้องใช้บ่อยมากเลยซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะใช้ไขควงแบบเก่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ต้องบอกว่าไขควงแบบเก่าเวลาคุณใช้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาคุณอยากจะใช้หลายหัวเนี่ยต้องซื้อหลายอัน
อืมอืม ต้องมีติดไว้เยอะๆ
หาซื้อก็ยากจัดเก็บก็ลำบากนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะมีเยอะแยะมากมาย หรือว่าอยากจะไขให้แน่นมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
เจ็บมืออีก
โอ้ ไม่ไหวเลย
ยิ่งเป็นคุณผู้หญิงนะ เจอขันแน่นๆ
ค่ะ
เวลาจะขันออกก็เจ็บมือมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะบอกว่าปัญหาพวกนั้นเนี่ยจะหมดไปค่ะ
ใช่แล้วนะคะ หมดไปแน่นอน เพราะว่าวันนี้ Tigershopping ของเราค่ะ จะพาทุกคนนะคะมาพบกับสว่านไขควงไร้สาย Automac นั่นเองค่ะ เขาเป็นผู้ช่วยที่จะมาช่วยชีวิตให้คุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และยังมาพร้อมกับของแถมนะคะ เป็นชุดไขควงให้ถึง สามสิบสอง ชิ้นด้วยค่ะ ครอบคลุมทุกการใช้งานแน่นอน และที่สำคัญนะคะ มาในราคาสุดคุ้มมากๆ ราคานี้มีแค่เฉพาะ Tigershopping เท่านั้นนะคะ Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ เขามีขนาดเล็กค่ะ แต่ว่าใช้งานง่ายมาก ๆ เลย น้ำหนักเบาเพียงแค่ สี่ร้อย กรัมค่ะ และยังมี soft grip ให้ด้วย คือจับถนัดมือมาก ๆ แล้วก็กันลื่นได้ด้วยค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนหัวขันสกรูง่ายตามที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็ปรับความเร็วรอบจากแรงกดเท่านั้นเอง แถมยังมี แอล อี ดี ส่องสว่างขณะทำงานด้วยค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ เขามีแบตเตอรี่ให้คุณเป็นแบบลิเธียมไอออนค่ะ และคุณสามารถตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ได้ด้วยค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายตัวนี้ปรับการใช้งานได้ สอง แบบนะคะ มีแบบ เก้าสิบ องศา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ส่วนปรับเปลี่ยนหัวขันสกรูเนี่ยปรับได้ สอง แบบเช่นเดียวกัน มีแบบชิดแล้วก็แบบ เก้าสิบ องศาค่ะ
สว่านไขควงไร้สาย Automac นะคะมาพร้อมกับดอกสว่านเจาะเหล็กให้สองดอกค่ะดอกไขควงสิบแปดดอกค่ะดอกไขควงยาวอีกสี่ดอกและยังมีข้อต่ออีกหนึ่งชิ้นนะคะมีหัวขันสกรูให้อีกสองหัวค่ะราคาปกติอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะแถมฟรีไปเลยกับชุดไขควงอีกสามสิบสองชิ้นมูลค่าสามร้อยบาทนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดคือ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะแต่วันนี้เรามีราคาพิเศษคุ้มๆให้นะคะจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพร้อมกับการรับประกันหนึ่งปีเต็มค่ะเซตสุดคุ้มจำกัดสิทธิ์นะคะอยู่ที่สามสิบเซตต่อรายการเท่านั้นนะคะวันนี้คุ้มจริงๆไม่อยากให้พลาดเลยนะคะสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือสว่านไขควงไร้สาย
อืม
Automac นะคะ ต้องบอกว่าตรงมือจับตรงนี้ที่คุณเห็นนะ
ค่ะ
จะมีด้านนี้กับด้านนี้เนี่ยเขาเป็น soft grip เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจับเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถนัดมือกันลื่นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เจ็บด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเป็นยางแบบนี้นั่นเอง แล้วก็น้ำหนักเบา เพียงแค่ สี่ร้อย กรัมนะคะสำหรับเครื่องนี้แล้วก็มีไฟให้กับคุณด้วย เราจะให้ดูตรงนี้เนี่ยคือไฟ
ค่ะ
แอล อีดี
โอ้ยใช้สะดวกขึ้นเยอะเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะขันที่ไหนนะคะ ที่แบบเป็นช่องเล็กๆเนาะ
ค่ะ
ขาดแสงแสงไม่พอคุณก็ใช้ตรงนี้ได้นะคะ
อืม
ถือว่ามีประโยชน์มาก แล้วก็แรงบิดของเขาสูงสุด สามจุดห้า นิวตันเมตรค่ะ ที่สำคัญหนึ่งอย่างคือตรงหัวตรงนี้ นี่คือหัวสกรูซึ่งมีเพิ่มให้อีก สอง แบบ เรามาดูกัน จะมีแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แบบแรกคือแบบชิด เวลาใช้งานที่ติดกับพื้นผิวทางด้านบนเยอะๆนะคะ หัวเนี้ยจำเป็นมากๆเลย กับอีกหนึ่งแบบนะคะ สมมุติว่าใช้แนวนอนไม่ค่อยถนัด คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งแบบนี้แบบ เก้าสิบ องศาได้ นี่คือหัวสองแบบที่เพิ่มให้กับคุณด้วย ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบเก่ากับแบบใหม่
ค่ะ
เอาไหมพร้อมไหมเราจะแข่งกันไหม
คือจะบอกว่านะคะนี่ขออนุญาตถือแบบเก่านะคะก็คือทุกบ้านมีอยู่แล้วและบางบ้านนี่นะก็ยังไม่เปลี่ยนมาใช้แบบที่เป็นสว่านให้มันชีวิตง่ายขึ้นนะยังใช้แบบเดิมๆอยู่แต่เดี๋ยวว่าขออนุญาตแข่งให้ดูดีกว่าว่าแบบเดิมกับแบบใหม่
อืม ถูกต้อง เราจะมีน็อตอยู่ สิบ อันนะคะ
ใช่
ซึ่งเราจะแข่งในการใช้เวลากันดูซิจะเริ่มยังคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอ
เราต่อให้ก่อนเลยไหมคะ
โอเค ได้ค่ะ
ณภัทรเริ่มได้เลยค่ะ
<laughs> ไปแล้วนะคะนี่คือการใช้งานแบบเดิมนะคะนะคะก็จะใช้แบบไขควงแบบเดิมก็คือทาราเนี่ยนะ
<laughs> สนุกไหมล่ะณภัทร
ตอนนี้ยังสนุกอยู่เพราะว่าแค่ตัวแรกนะคะแต่แอบเห็นทาราไปตัวที่สองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วทาราก็ขึ้นตัวที่สามแล้ว เราจะบอกว่าพอเรามีนะ มันการใช้งานมันง่ายมากเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม
เนี่ยทุกอืย่างจะเกิดขึ้นง่ายๆ
อ ม
แล้วคุณเป็นคุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้
โอ้โห คือเอาจริงๆนะนี่นึกถึงที่บ้านเลยนะคะเพราะคุณแม่นะคะก็มีอะไรที่ซ่อมแซมเยอะแยะมากมายแต่พอจะใช้ทีก็ค่อยมานึกถึงว่าเราจะต้องมีสว่านใช่ไหม
ถูกต้อง ถ้ามีตัวนี้เนี่ยเก็บไว้ที่บ้านเราจะบอกเลยว่าหัวก็มีหลายแบบให้คุณเปลี่ยนให้คุณเลือกใช้นะคะ
ค่ะ เออ
ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกก็คืออุปกรณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะมาก
ค่ะ
บางทีเอาไว้ซ่อม บางทีเอาไว้ประกอบนะคะทุกอย่างต้องใช้ในการขันน็อตต่างๆนภัสไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ โอ้โห คือจะบอกว่าเมื่อยมือมากเลยค่ะตอนนี้
ไม่ถึงไหนเลยเหรอคะ
ยังไม่
อันนั้นหลวมนะคะนภัสอันนั้นหลวมเห็นอยู่ค่ะ
ยัง ยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้โห
อ่านี่จะให้ดูคือทาราถึงตัวสุดท้ายแล้ว
เหนื่อยแล้วอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นเลยระยะเวลาและความยากง่ายเนี่ยมันต่างกันอ้าวนภัสจะมาไม่ถึงขออนุญาตถอนรอเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ยังยังยัง แป๊บหนึ่ง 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 <chuckles>
ตัวนี้คุณสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะคะ ในการเนี่ย
ค่ะ
ในการขันออกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยง่ายมากๆเลยแบบนี้
เอาจริงๆนะเหนื่อยและเมื่อยมือมาก
พอแล้วเหรอพอไหมยอมแพ้ไหมนภัส
เสร็จแล้วเหรอคะ
ยอมแพ้ไหม
อ่ะ พอก่อนได้ไหม
<laughs>
เมื่อยมือมากเนี่ย
อ่ะเราจะให้ดูนี่ความสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบมากนะคะ
อ่ะ ค่ะ
คือตัวนี้เวลาเราใช้งานเนี่ย คุณจะเห็นว่าจะมีปุ่มด้านข้างแบบนี้ ปุ่มตัวนี้คือคุณสามารถเลือกได้
อ่า
ว่าคุณจะไขเข้า หรือว่าไปด้านนี้ก็คือไขออก
โอ้โหสะดวกจัง
ซึ่งปุ่มตรงนี้นะถ้าคุณกดแค่ครึ่งเดียว
อืม ค่ะ
มันจะเป็นการล็อก
อ๋อ
ใช้งานไม่ได้แบบนี้ คือจะล็อกไว้แบบนี้เลยนะคะนี่คือความสะดวกสบายของเขา
ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกคือเขามีหัวให้เปลี่ยนหลายอันด้วย
ใช่นะคะ อยากใช้แล้วสว่านไขควงนะคะ รู้สึกว่า
อืม
ง่ายจังเลย และที่สำคัญนะที่ดาราบอกก็คือมีให้มาเยอะนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยดอกสว่านเจาะก็มีให้นะคะ พร้อมดอกไขควงยาวแล้วก็ข้อต่อก็เป็นชุดนี้เลย รวมไปถึงชุดดอกไขควงแบบหกเหลี่ยมก็มีให้นะคะแบบนี้ และยังมีชุดดอกไขควงแบบแบนนะ เอ่อ แบบแฉกให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่ารองรับการใช้งานทุกอย่างเลยค่ะ ยังไม่พอยังมีชุดไขควงแบบแบนให้คุณอีกด้วยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดตรงนี้ก็คือคุณจะได้ใช้งานถึง ยี่สิบห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ ได้ใช้แน่นอนต้องบอกว่ามีเส้นนี้คุ้ม มีเส้นนี้ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ต้องเมื่อยใช้แบบเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ
อ่ะเรามาดูงานจริงกันบ้างดีกว่านะคะทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนหัว
อืม ค่ะ
สมมุติว่าคุณจะติดตั้งสักตัวหนึ่งอันนี้คือชั้นวางของ ซึ่งต้องบอกว่าถ้ามีไขควงธรรมดาเป็นแบบตรงๆปกติเลย เวลาคุณใส่คุณจะรู้สึกว่ามันขันไม่ถนัด เพราะว่าเขาจะติดกับด้ามตรงนี้ถูกไหมมันจะมีตัวกั้นอยู่แบบนี้ เราถึงจำเป็นจะต้องใช้ Automac แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น Automac โดยที่หัวปกติเราก็รู้สึกว่าไม่ถนัดเหมือนกันตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงเปลี่ยนมาเป็นหัวแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการใส่เนี่ยเราก็ใช้การบิดแล้วก็ใส่ลงไปแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆแบบนี้ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่ถนัดมืออีก เพราะฉะนั้นในการใช้งานของเขาหลากหลายค่ะ คุณกดปุ่มตรงนี้นะ เพื่อหมุนให้เป็นแบบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พอแบบนี้การใช้งานจะง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยก็แค่ใส่ลงไปให้ตรงล็อกแล้วก็กดแค่นี้ค่ะ
อืม
เห็นไหมแค่นี้ก็แน่นแล้วเร็วมากด้วย
ง่ายแล้วเร็วมาก
หรือว่าคุณอยากจะถอดอ่ะคุณก็กดอีกด้านหนึ่งเพื่อถอด แล้วก็ถอดแบบนี้ถอดตัวข้างบน ทุกอย่างคือง่ายมากแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถถอดได้แล้วแบบนี้นะคะ นี่คือการใช้งานของเขาหลากหลายแต่ไม่พอเนื่องจากว่าเรามีหัวเปลี่ยนให้เพิ่มถึงสองหัวเรามาดูอีกหนึ่งอย่างกัน อันนี้คืออีกหนึ่งงานที่อยากจะให้ดู คุณดูที่ตัวเก้าอี้อ่ะจะให้ดู นี่คือตัวน็อต ซึ่งน็อตเนี่ยจะติดกับไม้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้แบบหัวปกติ จะรู้สึกว่าไม่ถนัด ไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ยไม่ถนัดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนหัวกันดีกว่านะคะ วิธีการเปลี่ยนหัวจากปกติก็ง่ายมาก คุณแค่ดึงยางจากตัวเก่าออกนะคะ พอยางตัวเก่าออกเสร็จ คุณก็มาเปลี่ยนใส่ตัวใหม่แบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อย คุณก็ได้หัวแบบชิด พอหัวแบบชิดจากนั้นเนี่ยเราก็มาถอดน็อตกันดีกว่าค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ อ่ะมาดูกัน นี่คือตัวน็อตนะคะ ที่เราจะต้องขันออก วิธีการก็ง่ายมากเลย แบบนี้อ่ะขออนุญาตหันด้านนี้นะ อ่ะ ก็ใส่ให้ตรง แล้วก็กดให้สนิท แล้วก็ขันค่ะ
อืม
แค่นี้เอง วิธีเอาออกเนี่ย
ค่ะ
ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นงานตรงไหนแบบไหนนะคะ ตัวนี้ก็สามารถออกมาได้ง่ายๆ ซึ่งถ้าคุณใช้ไขควงแบบปกติ อันนี้อาจจะยากเกินไปด้วยซ้ำค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เห็นแบบนี้ใช้งานง่ายๆนะคะ เราก็เลยจัดโปรโมชั่นให้นะคะแฟนๆ Tigershopping ค่ะ วันนี้คุณได้ซื้อในราคาที่คุ้มจริงๆนะคะ เพราะว่าสว่านไขควงไร้สาย Automac ค่ะ เข้ามาพร้อมกับดอกสว่านเจาะเหล็กให้คุณถึง สอง ดอกด้วยกันนะคะ และยังมีดอกไขควงอีก สิบแปด ดอกค่ะ รวมไปถึงดอกไขควงยาว สี่ ดอก ยังมีข้อต่ออีก หนึ่ง ชิ้น หัวขันสกรู สอง หัว ราคาปกตินะคะ จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรีด้วยนะคะ เป็นชุดไขควงให้อีก สามสิบสอง ชิ้นค่ะ มูลค่าอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เรามีราคาพิเศษให้คุณนะคะ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาดีมากๆเลยกับสว่านไขควงไร้สายของเรา แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ เห็นคุ้มๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องรีบกันนิดนึง เพราะว่าเซตสุดคุ้มจำกัดอยู่ที่ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้นค่ะ รีบเป็นเจ้าของเถอะค่ะ เชื่อว่าหลายคนจะต้องมีติดบ้านนะคะ ได้ใช้แน่นอนค่ะ ราคาดีด้วย ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ เข้ามาแบบขนาดเล็กค่ะ แต่ว่าใช้งานง่ายมากๆเลย และน้ำหนักก็เบาด้วยค่ะ เพียงแค่ สี่ร้อย กรัมเท่านั้น ยังมี soft grip ให้ด้วยนะคะ ทำให้จับถนัดกันลื่นได้ค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายตัวนี้เปลี่ยนหัวขันสกรูง่ายตามต้องการนะคะ แล้วก็ปรับความเร็วรอบเนี่ยจากแรงกดนะคะ นอกจากนี้ยังมี แอล อี ดี ส่องสว่างขณะทำงานให้ด้วยค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ สามารถตรวจสอบระดับของแบตเตอรี่ได้ค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายปรับการใช้งานได้ สอง แบบนะคะ มี เก้าสิบ องศาแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังปรับเปลี่ยนหัวขันสกรูได้ แล้วมีมาให้เพิ่มอีก สอง แบบนะคะ มีแบบชิดแล้วก็แบบ เก้าสิบ องศาค่ะ
สว่านไขควงไร้สาย Automac นะคะ มาพร้อมกับดอกสว่านเจาะเหล็กให้ สอง ดอกค่ะ ดอกไขควงอีก สิบแปด ดอก ดอกไขควงยาวอีก สี่ ดอกนะคะ ข้อต่ออีก หนึ่ง ชิ้น หัวขันสกรู สอง หัว ราคาปกติจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยนะคะ กับชุดไขควงอีก สามสิบสอง ชิ้นค่ะ มูลค่า สามร้อย บาทนะคะ รวมทั้งหมดนี้นะคะ ปกติต้องจ่ายกันอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เรามีราคาพิเศษให้คุณวันนี้จ่ายในราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ เซตสุดคุ้มแบบนี้จำกัดสิทธิ์นะคะ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้น ต้องรีบตัดสินใจแล้วแหละคุ้มจริงๆนะคะ โทรมาหาเราเลยเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
และนี่นะคะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าคุณใช้ไขควงที่ไม่ได้มาตรฐานเนาะก็คือผลิตจากวัสดุที่ไม่มีคุณภาพบางทีเนี่ย
ค่ะ อืม โอ้โหงอเลย
บางมุมมันเข้าไม่ได้จริงไงเราก็พยายามที่จะดันเข้าไปปรากฏว่าก็คืองอ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือพังไปเลยหรือว่าบางอันเนี่ยไม่มีแสงสว่างส่อง
ใช่ ค่ะ
เราก็แบบลำบากเห็นปะมือนึงต้องไขมือนึงต้องส่องไฟด้วย
เออใช่ๆ ลำบากมากเลยนะคะ หรือว่าไขควงที่ถูกออกแบบเพื่องานเฉพาะทางจริงๆ เขาก็จะไม่ตอบสนองกับการใช้งานที่หลากหลาย เห็นไหมคะ ก็คือปัญหาเดิมๆแบบนี้คุณยังเป็นอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นอยู่นะคะ ลองเปลี่ยน ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็มีอะไรที่ทำให้เร็วขึ้นกับการใช้งานเนาะ
ถูกต้องซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลย Automac ตัวนี้อย่างที่อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องแบตเตอรี่ของเขา ตัวนี้แบต
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องได้ สี่สิบ นาที และคุณสามารถเช็คแบตได้ด้วย เห็นไหมตรงนี้ทางด้านบน มีปุ่มให้กด พอกดปุ๊บก็จะไปไฟขึ้นแบบนี้นะคะจะเห็นเป็นไฟสีแดงขึ้นก็จะรู้ว่า
อืม
เอ๊ะ อันนี้คือมีไฟเหลือเท่าไหร่แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนด้วย สามจุดหก โวลต์นะคะ แล้วก็หมดปัญหาเรื่อง Memory Effect ด้วยค่ะ
อ่า หลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ Memory Effect คืออะไร เป็นปัญหาจากการชาร์จแบตนั่นเองค่ะ จากการชาร์จแบตแบบเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราชาร์จแบตไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบตจะจำค่าการชาร์จประจุอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราชาร์จครั้งต่อไปนะคะ มันก็จะได้แค่นี้ นั่นหมายความว่าได้พลังงานในการชาร์จไม่เต็มร้อยนั่นเองค่ะนะคะ พลังงานที่หายไปก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นเราถึงบอกว่าต้องเลือกนิดนึงนะคะ อย่างสว่านของเรานะคะ สว่านไขควงของเราไม่มีปัญหาในเรื่องของ Memory Effect ค่ะ เราสามารถชาร์จได้เห็นไหมคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้งานกันดีกว่า อย่างแรกนี่คือไขควงแบบที่เราเคยเห็นกันแบบประจำ และเมื่อมีงานที่เป็นชั้นวางของแบบนี้ การใช้ไขควงธรรมดาเนี่ยติดขัดแน่นอน มันจะรู้สึกว่าใส่ไม่ได้เพราะว่าติดไม้ด้านข้างตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี Automac เราใช้เป็น Automac ดีกว่านะคะ ซึ่งพอเป็น Automac แบบปกติ รู้สึกว่าใส่ไปก็ยังเฉียงเฉียงอยู่นะ เข้าไม่ได้ แต่ตัว Automac ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะคุณสามารถใส่หัวเพิ่มได้นะคะ และนี่ก็คือการใส่หัวเพิ่มของเขาก็คือง่ายมากในการบิดสีดำแล้วปล่อยมือแค่นี้เอง หัวก็จะเข้ามา และการใช้งานอย่างนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะไม่สะดวกในเมื่อฉันเลือกได้มีฟังก์ชันต่างๆ ก็เลือกเถอะเพราะว่าตัวนี้สามารถหมุนมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้แบบนี้นะคะคุณกดปุ่มด้านนี้ปุ๊บนั่นก็คือการไขเข้าแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม
จากนั้นก็เข้าไปในมุมที่ต้องการที่จะไขแบบนี้แล้วก็กดค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมว่าการใช้งานของเขาคือจะง่ายมากๆเลยนะคะ
ง่ายมาก อืม
เนี่ยพอแบบนี้แน่นแล้ว หรืออยากจะถอนออกแบบนี้ก็ถอนได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่
โอ้โฮ ไวจังนะคะ
ใช่การใช้งานคือง่ายมากเนี่ย
ลืมไขควงแบบเดิม ๆไปได้เลย
นี่เห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลืมการใช้แบบเดิมไปเลย ซึ่งจะให้ดูว่าไม่ได้มีแค่นี้การใช้งานของเขาหลากหลายมาก
ค่ะ
สมมุติอันนี้คือชั้นที่คุณจะต้องประกอบนะคะ
อืม
แบบนี้อะอย่างตรงนี้เรารู้สึกว่าไฟไม่สว่างเลย คุณก็เปิดไฟ แอล อี ดี ได้ด้วยนะคะ
อ
จากนั้นืเนี่ยก็ไขเข้าไป
ม
เนี่ยพอคุณต้องใช้แสงสว่างก็ใช้แบบนี้เลย
โอ้โฮ มีไฟส่องสว่างให้ ถ แถมทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ
ง่ายมาก แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะไขออกอย่างที่เราบอกว่าทุกอย่างมันง่ายดายมาก ไขเข้าก็เร็วออกก็เร็วแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เห็นไหม นี่การใช้งานของเขาสะดวกสบายมากๆจริงๆ แล้วมีหลายดอกไขควงให้คุณเปลี่ยนด้วยค่ะ
ใช่นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีเยอะแค่ไหนนะคะสำหรับดอกที่เราให้คุณไปนี่นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะ อ่ะ มาเริ่มดูชุดแรกนี่จะเป็นดอกสว่านเจาะนะคะ แล้วก็ดอกไขควงยาว แล้วก็มีข้อต่อให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งชุดของเราชุดดอกไขควงแบบหกเหลี่ยมเห็นไหมคะ แบบนี้ต้องได้ใช้แน่นอน หรือว่าจะเป็นแบบแฉกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงชุดดอกไขควงแบบแบนเห็นไหมคะ ได้ใช้หมดเลย คือรวมทั้งหมดที่คุณได้ไปนะตรงนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ชิ้นเลยนะคะ ครบเลยค่ะ ใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะคะ
ในเมื่อเขามีดอกไขควงหลายดอกขนาดนั้นนะคะ
อืมค่ะ
เราก็เลยเลือกใช้เป็นดอกเล็ก เพราะว่าตอนนี้เราจะใช้งานที่จำเป็นอีกหนึ่งอย่าง นี่คือของเล่นเด็กซึ่งต้องบอกเลยว่าของเล่นเด็ก
อา น้องเป็ด
ช่องที่จะใส่ถ่านคุณเห็นไหม
ค่ะ
ต้องใช้การขันน็อตเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขันน็อตตัวนี้ออกมาแบบนี้
ค่ะ อ๋อ เออ หลากหลายจริงๆนะคะ สว่านไขควงก็คืออยากจะขันของเล่นต่างๆก็ได้ อันนี้ก็คือจะเอามาใส่แบตใส่ถ่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะใส่ถ่าน ซึ่งตัวนี้เราต้องบอกเลยเนื่องจากว่าเป็นของเด็ก
อ๋อ
เขาก็เลยจะต้องทำให้ยากนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าตัวเด็กเองเนี่ยอาจจะแบบเปิดปิดตรงนี้ถ่านเทินหายแบบนี้ได้นะคะ
อืม
อ่ะทีนี้เนี่ยพอใส่ถ่านแล้วเรียบร้อย คุณก็ต้องขันน็อตในการเข้าไปอีกทีนึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ จะเห็นว่าใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แล้วก็เร็วด้วย และสะดวกกว่าการที่จะใช้ไขควงแบบเดิมๆให้เจ็บมือด้วยนะคะ
ถูกต้องใช้แค่นี้อ่ะเนี่ยแน่นแล้วเรียบร้อย
อืม ไหนดูสิคะน้องเป็ด
เปิดเครื่องใช้งานได้เลยค่ะเห็นไหมน่ารักแบบนี้เลยหรือว่าอีกหนึ่งงานที่เราอยากจะให้ดูอันนี้นะคะเป็นหม้อซึ่ง
โอ้โฮมีความสุขน่ารักมาก ค่ะ
มีเสียงแบบนี้แล้วคือหลวมมากๆแล้วจากตัวจับนะคะ
เหมือนจะหลุดเลยอืม
ซึ่งหมายความว่าน็อตตรงนี้หลวม และเมื่อน็อตหลวมสมมุติว่าเราอยากจะใช้ตัวนี้ในการขันเข้าไป จะดูเลยว่ามันติดไม่สามารถขันได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่เราให้หลายตัวเพื่อมาเปลี่ยน อันนี้เราก็จะเอาหัวไขควงออกก่อน
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนใส่ข้อต่อแบบนี้ค่ะ พอใส่ข้อต่อแล้วค่อยใส่หัวไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้การใช้งานของคุณก็จะง่ายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อ่าวางให้ตรงแล้วก็หมุนแค่นี้ค่ะ แน่นแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คืองานที่เราบอกเลยว่าต้องใช้จริงๆนะคะ
อืม
แล้วตัวนี้ไม่ใช่ขันได้อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้สามารถเจาะให้ด้วยเป็นสว่านได้ด้วยอ่ะทีนี้คุณมาดู
ค่ะ
อันนี้คือการเจาะไม้นะคะ เนี่ยวิธีการทำง่ายๆแค่นี้เลย เราก็ใช้วิธีการเดียวกับการขันแบบนี้นะคะ แล้วก็เจาะ แล้วเวลาคุณจะเอาออกนะ คุณก็กดอีกด้านหนึ่งเหมือนการขันออกเฉยๆแค่นี้เองนะคะ การใช้งานง่ายมากๆอ่ะคุณดูเห็นไหมเป็นรูสวยงามแบบนี้เลย
อ๋อ
นะ ตัวนี้ใช้งานได้เหมาะสมมากๆเลยค่ะ
อาเห็นไหมคะ วันนี้เชื่อว่าหลายคนอยากจะได้แล้วนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ค่ะ และโปรโมชั่นคุ้มมากๆเลยนะคะ กับสว่านไขควงไร้สาย Automac นั่นเองค่ะ เข้ามาพร้อมกับดอกสว่านเจาะเหล็กให้ถึง สอง ดอกนะคะ และยังมีดอกไขควงอีก สิบแปด ดอกค่ะ และยังมีดอกไขควงยาวอีก สี่ ดอก รวมไปถึงข้อต่ออีก หนึ่ง ชิ้นค่ะ มีหัวขันสกรูให้อีก สอง หัวค่ะ ซึ่งราคาปกติแล้วนะคะ จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรีเป็นชุดไขควงอีก สามสิบสอง ชิ้นให้คุณไปด้วยนะคะ มูลค่า สามร้อย บาทนั่นเองค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ สองพันหกร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ สว่านไขควงไร้สายของเราจัดราคาพิเศษให้คุณจ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มจริงๆ เห็นไหมคะ และยังรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ แต่ว่าเซตสุดคุ้มจำกัดนิดนึงค่ะ สามสิบ เซตต่อรายการนะคะ ใครสนใจจะต้องรีบกดเบอร์นี้โทรมาสั่งซื้อเลยนะคะ ก่อนสินค้าจะหมดนะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ ขนาดเล็กแต่ว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ น้ำหนักเบาเพียงแค่ สี่ร้อย กรัมค่ะ และยังมี soft grip จับถนัดมือแล้วก็กันลื่นให้ด้วยค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนหัวขันสกรูได้ง่ายตามที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็ปรับความเร็วรอบจากแรงกดเท่านั้นเองนะคะ รวมไปถึงมี แอล อี ดี ส่องสว่างขณะทำงานด้วยค่ะ
Automac ค่ะ สว่านไขควงไร้สายนะคะ ตัวแบตเตอรี่เขาเป็นแบบลิเธียมไอออนค่ะ สามารถตรวจสอบระดับแบตเตอรี่ได้ค่ะ
Automac สว่านไขควงไร้สายตัวนี้ปรับการใช้งานได้สองแบบนะคะ มีแบบ เก้าสิบ องศา แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีหัวเพิ่มให้กับคุณอีกสองหัวด้วยเป็นแบบชิดแล้วก็แบบ เก้าสิบ องศาค่ะ
สว่านไขควงไร้สาย Automac ค่ะ มาพร้อมกับดอกสว่านเจาะเหล็กให้คุณ สอง ดอกนะคะ ดอกไขควงอีก สิบแปด ดอกค่ะยังมีดอกไขควงยาวอีก สี่ ดอก ข้อต่ออีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ หัวขันสกรูอีก สอง หัวค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้แถมฟรีไปเลยค่ะ กับชุดไขควงอีก สามสิบสอง ชิ้นมูลค่า สามร้อย บาท รวมมูลค่าทั้งหมดคือ ส พันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่เรามีราคาพิเศษให้แฟนๆ Tiger นะคะ จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับการรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ เซตสุดคุ้มแบบนี้นะคะ ใช้งานได้ง่ายๆนะคะ จำกัดสิทธิ์อยู่ที่ สามสิบ เซตต่อรายการเท่านั้น ต้องรีบโทรมาเป็นเจ้าของให้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
ใช้งานได้หลากหลายขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห คุณเก็บไว้ที่บ้านนะ ได้ใช้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วราคาเนี่ยคุ้มค่ามาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะ
ใช่ค่ะ อย่านึกถึงตอนที่มีปัญหานะหาอะไรมาซ่อมแซมอะไรก็ไม่ทันนะคะ
อืม
วันนี้ลองดูนะคะ เซตนี้คุ้มจริงๆ จำกัดอยู่ที่ สามสิบ เซตต่อโชว์นะคะ
รีบโทรเข้ามาที่ Tigershopping ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 นะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ Automac นะคะ รอชมสินค้าต่อไปค่ะว่ามีความคุ้มค่าอะไรรออยู่ค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ